โอ้
แม่ก็บ่แม่นลงแล้วเพิ่น
อันนี้เขาเอิ้นไผ่หยังก่อนนะ
ไผ่ตง ไผ่หวาน ที่เขาขายอยู่อันกลางดงที่อันนั้นเด้
เอาตั้งที่ดี
ที่อันเขาขายอัน เขาไปซื้อแพงๆ น่ะ ต้มสุกแล้วค่อยสิไปติ
มันแซ่บเลยนะโบ ต้มบ่โดนนะ เอา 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 ต่ออีกก่อน
อีกก่อน
บ่แม่นมันลงไปเรื่อยเลย
เดี๋ยว
ตอกข้างใน งานตอกมันขึ้น หน้าตอก โอ้ย นี่
โอเค บางพอดีเนาะ
เลยบุ๊บ เลยบุ๊บ โอ้
พอบ่เนาะเดี๋ยว
บ่แล้ว เสี่ยวสองคนแล้วมาแล้ว
โอ้ อย่างหนัก อย่างหนักเลยครับ
มาไหนนี่วะ นี่นี่น่ะ
อัน ลงมือแล้ว
ว่าบ่เป็นมันออกหน่อยๆ ดอกว่ะ ขอเป็นกินดีกว่า
มันออกบ่ทันได้ยาว
โอ้ มันออกหลายแล้วน่ะค่ะ โคนมัน มาเหยียบมันก่อนนะ
มันจะมีไปหมดนะ
ทำไมฝนตกเด้น่ะ
ตั้งแต่เอาไปกินเนี่ยบ่แม่นหน่อยๆ เด้น่ะ แต่ตึ้งปุ๊บตึ้งปุ๊บน่ะเนาะ ก็ยังมีขี้ดินมากบมันเนาะ
มีอยู่เด้
เอาขี้ดินมากบมันเนาะ
คนของนี่เด้ ผู้ใดล่ะสิมาก้นให้ เขาบ่ก้นให้ คันมาก้นมากบมันก็ขึ้นมา แล้วเขาก็กินบ่ไหวแล้ว
ได้แล้วสิถ่ายรูป นั่นว่าจะได้เลยนะ จะขอ
ทางไหนล่ะ
บ่ คนละอัน อันนี้เฮ็ดบ่ได้ดอก มันป้องยาว ป้องสั้น
กันเฮ็ดกันนั่นเขาคือกัน
ติบเขาเด้ อันฝาติบเขาที่ว่ามันเป็นแปะๆ ใหญ่ๆ หั้นนะ
บ่ บ่ บ่แม่นตัวนี้ อีกอันนึงอีก
ตอกเขาก็เอาอันนี้ละตะเกียบ
ตอกเขาแม่นอยู่
เต็มดู
<laughs>
โอ้ ตั้งกลางแล้ว
น้อยบ่ได้เดี๋ยวมาไง
ใช่อีก
เดี๋ยวก็น้อยไงครับ
ก็ถึงว่ามันบอกหลายปานนี้เนาะ
โอ้ หมด เออ เออ
กินแห้งหวานเนาะ
โอ้
เอาตอกเฮ็ดบ่เป็น
ไหนวะ
ไม่ได้ โอ้ย โอ้ โอ้
โอ้ เจ๊อ่อน มาไม่ใช่ลูก
เอา ถือ
เจ้านอนี่กับนอพูนกับเป็นสามนอ
ที่มันบัวว่าถ้าลูกเนาะ